คืออันเนี้ยมันเป็นในเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายอะค่ะ พอวันหนึ่งที่เราได้ได้มีทนาย ตอนนี้ด้าก็ได้ปรึกษาทนาย เมื่อวานเนี้ยก็ได้ประชุมกับทนายเรียบร้อย ทนายเขาก็แนะนำว่ายังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายปกติ ซึ่งอันเนี้ยด้าก็ได้คุยกับทางนานาแล้วนะคะ ก็แจ้งให้นานาทราบ ซึ่งหลังจากเนี้ยเราก็จะมีการทำสัญญากันว่านานาเป็นหนี้ด้าเท่าไหร่ แล้วก็มีกรอบชำระหนี้อะยังไงบ้าง อันเนี้ยอยู่ในรายละเอียดที่เดี๋ยวกำลังร่างสัญญากันอยู่ค่ะ
ตอนที่แจ้งนานาเขาว่าไงบ้างคะ
แล้วจริงๆ
เขาโอเค เขาก็บอกว่าโอเค เขาก็ก็ก็ยอมรับนะคะ
หมายความว่าเขาก็โอเคที่เราจะแจ้งความ
แจ้ง
ใช่ใช่คือด้าปักธงด้าไม่ได้เอาผิดอะไรเขานะคะ
แล้ว
นี่ต้องให้เข้าใจก่อน แต่ว่าปะปากการปักธงของด้าคือด้าอยากได้เงินคืนเท่านั้นเอง แล้วก็สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ยอมรับแล้วว่าเขาอะโกหกด้า ก็คือเขาก็ขอโทษ แล้วเมื่อเช้าเขาก็โทรมาขอโทษอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเคลียร์กันแล้วแหละเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมายังไม่ได้เคลียร์เรื่องของการชำระหนี้ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ยังไง ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยววันเนี้ยอาจจะต้องคุยกับนานาอีกทีหนึ่งค่ะ
อย่างอย่างของคุณย่าก็คือเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับไม่ไม่ไม่มีต้นไม่ไม่มีดอกอะไรเลยใช่ไหมครับเอาแค่นี้เลยอืม
สามล้านบาท ไม่ได้คิดดอกกับนานาเลย ก็คือเพราะว่าใน part ของด้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการซื้อหุ้นบริษัทของเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็อย่างเราเองเราก็เพิ่งรู้ว่าไอ้หุ้นบริษัทเนี้ยที่เราลงเงินไปเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่ในบริษัท มันเป็นเอาไปใช้ในเรื่องส่วนตัวของเขาแบบเนี้ยค่ะ
จำนวน
นี่คือคุยกันแบบไม่ได้มีอารมณ์โกรธหรืออะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัดเรื่อง part ความโกรธเพราะอะไรเราเราเราพยายามให้เขาได้มีที่ยืน
อืม
ในการออกมาทำงานแล้วก็ชำระหนี้เท่านั้นเองธงของด้าต้องบอกว่าสำหรับด้าตัวด้าคนเดียวนะคะ ด้าไม่ต้องการเอาผิดอะไรนานา แต่แค่ให้เขาชำระหนี้
ค่ะ
ด้าคืนเท่านั้นเอง